ต้องการรับสารภาพในคดีอาญาต้องทำอย่างไรนะครับแล้วจะมีวิธีพูดต่อศาลอย่างไรนะครับหลายๆคดีนะครับที่ถูกฟ้องคดีอาญามานะครับก็บางคนเนี่ยนะไม่ต้องการที่จะสู้คดีนะครับหรือไม่ก็บางทีข้อเท็จจริงในคดีเนี่ยมันสู้ไม่ได้นะครับคือทำผิดจริงมันไม่มีเหลี่ยมมุมที่จะ ดื้อแพ่งดื้ออาญาไปนะเราก็ต้องยอมจำนนนะครับแต่ทีนี้การยอมจำนนเนี่ยนะ มันจะทำอย่างไรให้ตัวเองเนี่ยได้ประโยชน์สูงสุดนะครับในคดีนะฮะอันนี้ก็ต้องมาวิเคราะห์มาพิจารณากันอีกทีหนึ่งนะประการแรกนะครับท่านก็ต้องดูก่อนว่าอัตราโทษนะครับคดีของท่านเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ลักษณะคดีเนี่ยนะเป็นคดีร้ายแรงอุกฉกรรจ์หรือไม่หรือว่าโทษเนี่ยนะมันไม่กี่ปีนะครับก็ต้องแยกแยะประเภทนะครับเช่นคดีฉ้อโกงคดียักยอกคดีลักทรัพย์นะมันโทษจำคุกมันไม่เกิน3ปีนะครับหรือคดีหมิ่นประมาทโทษจำคุก1ปีในกรณีหมิ่นประมาทธรรมดาหรือ2ปีในกรณีที่หมิ่นประมาทโดยการโฆษณานะครับถ้าหากว่ามันผิดจริงเนี่ยอย่าดื้อไปสู้นะครับอันนี้ทนายก็มักจะแนะนำนะครับอย่างนี้นะฮะว่าเฮ้ยผิดจริงเนี่ยนะก็ต้องยอมรับแบบแมนๆนะครับนะแฟร์ๆกันไปนะครับเพราะว่าคุณก็ต้องสำนึกในการที่กระทำนะครับศาลก็จะมองตรงส่วนนี้ด้วยนะครับถ้าท่านดื้อไปสู้นะผมบอกเลยนะโดยที่ท่านก็ผิดอยู่แล้วจริงๆนะครับ อย่างนี้เนี่ยนะเวลาแพ้คดีมาศาลเอาหนักนะครับ จะไม่ได้รับประโยชน์ในการที่ศาลจะลดโทษให้หรือลงโทษสถานเบาหรือเมตตารอลงอาญานะครับฉะนั้นแล้วนะครับท่านที่ต้องการที่จะ คิดว่าตัวเองผิดและต้องการรับสารภาพนะครับ ประการแรกเลยนะครับ ท่านก็ต้องแถลงต่อศาลนะครับว่านะในคดีลักษณะอย่างนี้เนี่ยนะผมสำนึกผิดไปแล้วจริงๆนะครับท่านอาจจะเขียนคำให้การรับสารภาพไปนะครับหรือทำคำร้องประกอบคำรับสารภาพด้วยนะว่าขอให้ศาลเมตตาลงโทษสถานเบานะครับ อีกประการหนึ่งนะครับท่านก็ต้องดูว่ามีค่าเสียหายที่เกิดกับทางฝ่ายผู้เสียหายฝ่ายโจทก์เขาหรือไม่นะครับถ้าหากว่ามีค่าเสียหายท่านก็ต้อง ชดใช้เยียวยาค่าเสียหายให้กับทางผู้เสียหายให้กับทางโจทก์เขาไปนะครับถ้าหากว่าเป็นคดีที่มันเกี่ยวกับทรัพย์เนี่ยมันก็ง่ายนะครับท่านเอามาเท่าไหร่ท่านก็คืนเขาไปให้ครบนะ ตามที่ท่านเอามานะครับแต่ถ้าหากว่ามันเป็นความเสียหายต่อร่างกายความเสียหายต่อชื่อเสียงอย่างนี้เนี่ยนะมันก็ไม่มีอย่างชื่อเสียงเนี่ยมันก็ไม่มี ราคากลางนะที่มันเป็นใบเสร็จนะครับ ก็ต้องคุยกันในส่วนของค่าเสียหายต่อรองเจรจากันนะแล้วถ้าหากว่าเป็นในส่วนของคดีทำร้ายร่างกายหรือคดีอื่นๆนะที่มันเกี่ยวกับร่างกายนะครับอย่างนี้เนี่ยนะเขาก็อาจจะมีใบเสร็จหนึ่งคือค่ารักษาพยาบาลค่า สินไหมทดแทนนะครับหรือในคดีรถชนเนี่ยมันก็จะมีใบเสร็จอะไรต่างๆนะค่าเคลมรถนะครับอันนี้ก็เป็นใบเสร็จที่มันชัดเจนนะก็ต้องเยียวยาเข้าไปนะครับส่วนเรื่องค่าทำขวัญเนี่ยในทางกฎหมายเนี่ยมันไม่ได้ใช้คำว่าค่าทำขวัญนะเป็นค่าสินไหมทดแทนนะก็ลองคุยลองเจรจากันดูถ้ามีไม่ครบไม่ถึงตามที่เขาเรียกร้องมาเช่นเขาเรียกร้องมา100,000แต่ท่านมีประมาณ 30,000 50,000 ก็สามารถเอาเงินเนี่ยนะไปวางที่ศาลนะครับเขียนคำร้องขอเอาเงินวางศาลเพื่อเยียวยาเพื่อบรรเทาความเสียหายให้กับทางผู้เสียหายให้กับทางโจทก์อย่างนี้เนี่ยนะแล้วเอาไปประกอบในคดีเนี่ยจะทำให้ศาลนะครับ ลงโทษท่านสถานเบาหรือเมตตารอลงอาญาได้อันนี้เฉพาะในคดีที่ ไม่อุกฉกรรจ์ร้ายแรงนะก็อาจจะรอลงอาญาแต่ถ้าคดีอุกฉกรรจ์ร้ายแรงนะถึงแก่ความตายอะไรประมาณนี้เนี่ยศาลอาจจะลงโทษสถานเบาได้นะครับอันนี้ก็เป็นหลักที่ท่านเอาไปปรับใช้ได้นะครับถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ